สวัสดีค่ะ เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าความเกรงใจคือสมบัติของการเป็นผู้ดี อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอยากจะแชร์ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ดีถึงจะต้องเกรงใจคนอื่นเป็นนะคะ ความเกรงใจคือมารยาทขั้นพื้นฐานที่คนเราทุกคนพึงมี นะคะ ความเกรงใจบางคนก็ไม่เข้าใจหรอกว่า เอ๊ะมันคืออะไรนะ ความเกรงใจ มันก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ มันคือการคิดถึงคนอื่นบ้างนอกจากคิดถึงแค่ตัวเองนะคะ ในภาษาอังกฤษมันก็ไม่มีคำแปลตรงๆนะคะ มันก็จะแบบ to be considerate to think of อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ นอกจากคิดถึงตัวเองแล้วเนี่ย ลองคิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อคนอื่นด้วยนะคะ นั่นก็คือความเกรงใจ การคิดถึงคนอื่นบ้างนะคะ จริงๆอ่ะ โลกของเรามันน่าอยู่นะคะ ถ้าเราทุกคนรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาแค่โลกของเราทุกวันเนี้ย เราใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะ บางคนคิดว่าการเกรงใจคนน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ดี มันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนค่ะ ถ้ามันมากเกินไป และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ถ้าเราไม่เกรงใจใครเลย เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง โลกทั้งโลกจักรวาลทั้งจักรวาลเนี่ยหมุนรอบตัวเราไม่ได้นะคะ บางทีการกระทำของเราเนี่ยมันไปกระทบคนอื่น มันไปเบียดเบียนคนอื่น เราต้องฝึกที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา ต้องรู้จักเกรงใจ นะคะ ต้องรู้จัก แบ่งปันน่ะ บางทีก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนเนี่ย มีความต้องการอะไรมากมายเลย แล้วก็แบบขี้เกียจมานั่งคิดถึงคนอื่นน่ะ แบบทำไมฉันต้องใช้เวลา ทำไมฉันต้องมานั่งเสียเวลาคิดเรื่องคนอื่นด้วย บางทีมันก็ต้องคิดนะคะ ว่าการกระทำของเราเนี่ย ความคิดของเราหรือพฤติกรรมของเรามันไปกระทบคนอื่นหรือเปล่า โดยที่เราอะคาดไม่ถึง อันเนี้ยมันก็พอคุยกันได้เนอะ แต่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้วอะว่าเราทำแบบเนี้ยมันกระทบคนอื่น แล้วมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วยังเลือกที่จะทำอยู่อะค่ะ ลองกลับมาคิดนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราโดนบ้างเราจะรู้สึกยังไง นะคะ จริงๆความเกรงใจมันเป็นมารยาทพื้นฐานที่เราควรมีนะ เราต้องฝึกคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง เพราะบางครั้งเนี่ยพอเราไม่ได้ ถูกกระทำเยอะๆ หรือแบบเขาไม่เกรงใจเราเยอะๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าอีกฝั่งนึงอ่ะ ก็จะเลิกคิดถึง แล้วก็เลิกใส่ใจบ้างนะคะ มันก็จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่แย่ มันก็จะทำให้ รอบข้างเรามันแย่ไปหมดอะนะคะ ก็อยากจะฝากว่า บางทีนะคะ หยุด หยุดคิดถึงตัวเองบ้าง นะคะ คิดถึงคนรอบข้างบ้างว่าเขาโดนอะไรจากเราบ้าง นะคะ ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นด้วยการแบ่งปัน ด้วยการใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ